สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่ EP ก่อนหน้านี้ พี่ขวัญก็ให้เห็นความสำคัญของการเล่าเรื่องประกอบการขายไปแล้ว ซึ่งพวกเราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะพัฒนาได้ EP ต่อจากนี้ค่ะจะเป็นการยกตัวอย่างค่ะว่าในการเล่าเรื่องประกอบการขายนั้น เราสามารถเล่าเรื่องอะไรได้บ้าง ตัวอย่างแรกของวันนี้ค่ะ เป็นการเล่าเรื่องโดยใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า จะเล่ายังไงให้น่าสนใจไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
อันที่หนึ่งง่ายที่สุดเลยคือเล่าเรื่องข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ เช่น วันนี้เราจะไปขายผู้หญิงเราก็อาจจะศึกษาข้อมูลเรื่องของซีสต์ของผู้หญิงแล้วก็จะสามารถเล่าเขาเรียกว่าเล่า fact ค่ะ fact ความจริงที่เป็นเรื่องราวที่แต่คุณต้องทำการบ้านนะ เช่น พี่รู้ไหมว่าผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยง คือคนทุกคนนะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งทั้งหมด เพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์หลายล้านเซลล์ แต่ละเซลล์แค่ผิดปกติแค่เซลล์เดียวคือเป็นมะเร็งแล้วนะ แล้วผู้หญิงทำไมมีความเสี่ยงมากกว่า ผู้หญิงทุกคนมีประจำเดือน เวลาที่มีประจำเดือนเนี่ยมันจะมีประจำเดือนบางส่วนไหลย้อนกลับ พอไหลย้อนกลับมันก็จะขึ้นมาอยู่บริเวณช่วงเอวช่วงท้องช่วงนี้ค่ะที่เป็นแบบประจำเดือนที่มันไหลไม่หมดอะค่ะ สุดท้ายมันจะสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ และมันจะกลายเป็นก้อนซีสต์หรือมันจะกลายเป็นก้อนเนื้อ หรือสุดท้ายบางคนก็อาจจะเป็นเนื้อร้าย เห็นไหมคะเนี่ยอันนี้คือเล่าความจริง เล่าแฟกต์นะคะ แต่ต้องเป็นเรื่องที่คุณต้องทำการบ้าน และการเล่าต้องให้ลูกค้าฟังแล้วรู้สึกว่า เออว่ะฉันก็มีประจำเดือนอะเฮ้ยแล้วฉันปวดท้องด้วยนี่อันนี้คือทักษะการเล่า แล้วคุณก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้แล้วก็อาจจะเป็นค่าสถิติพี่รู้ไหมตอนนี้ผู้หญิง10คนนะ เจอเนื้องอก8คน4คนเป็นเนื้อดี4คนเป็นเนื้อร้าย พี่คิดว่าพี่อยู่กลุ่มไหนคะเล่นเล่าขำๆอะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นการเล่าอันนี้วิธีการก็คือคุณสนใจเรื่องอะไร เวลาที่เราจะเตรียมเรื่องเล่าอะค่ะให้เราเลือกเรื่องที่เราถนัดเพราะว่าถ้าเราเล่าเรื่องที่เราไม่รู้หรือไม่แม่นอะเสน่ห์เราจะไม่มีเลยนะ เช่นถ้าใครที่เป็นพยาบาล เป็นคุณหมอคุณมาทางสายของแบบสุขภาพอะคุณสามารถเป็นกูรูในเรื่องนี้แล้วคุณพูดให้ลูกค้ารู้สึกกังวล เช่นตอนนี้เส้นเลือดสมองตีบเป็นกันเยอะนะ หัวใจวายเฉียบพลันอยู่ๆก็แบบ ไม่หายใจคือเป็นมะเร็งเนี่ยเวลาเราเล่าลูกค้าบอกพี่เป็นมะเร็งอะมันยังมีเวลาได้ทำใจนะอย่างน้อยก็เดือนนึง แต่โรคที่น่ากลัวมากๆคือแบบหัวใจวายอะอยู่ๆนอนหลับแล้วจากไปเลยอะอะไรแบบเนี้ยแต่บางทีเราพูดแค่นี้มันดูไม่น่าเชื่อถือแต่ถ้าเรามีข้อมูลนะคะว่าคนที่เป็นหัวใจวายเป็นยังไงอาการเป็นยังไงอายุน้อยสุดของคนที่เป็นหัวใจวายอายุเท่าไหร่ใครที่อยากจะไปเจาะเรื่องของมะเร็งคุณต้องไปรู้เลยเวลาเหมือนตัวพี่ขวัญเองเนี่ยพี่ขวัญจะเจาะเรื่องของมะเร็งลำไส้พี่ขวัญจะบอกลูกค้าเลยว่าพี่รู้ไหมมะเร็งที่คนมีความเสี่ยงเป็นทุกคน แล้วกว่าคนหนึ่งคนจะรู้ว่าตัวเองเป็นอ่ะคือระยะสุดท้ายแล้วอ่ะคือมะเร็งอะไร พี่บอกก็คือมะเร็งลำไส้เพราะลำไส้เราอะค่ะอาหารเข้าทุกวันเพราะอาหารทุกวันนี้น่ากลัวนะกินหมูกระทะกินอาหารที่มีแบบยามีสารพิษเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นพอพี่ขวัญพูดเรื่องลำไส้หลายคนก็เริ่มคิดแล้วมะเร็งลำไส้จะแสดงอาการก็ต่อเมื่อเริ่มถ่ายไม่ออกเริ่มถ่ายเป็นเลือดนั่นคือเจอมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วแล้วก็เล่าตัวเองพี่ขวัญก็ไปตรวจลำไส้เชื่อไหมคะทุก3ปีที่ไปตรวจอ่ะเจอติ่งเนื้อในลำไส้ตลอด แล้วคุณหมอก็บอกว่าโชคดีที่คุณตรวจนะพอตรวจเสร็จเจอได้ตัดมันก็ไม่ลุกลามต่อ ใครที่มาทางสายบัญชีคุณก็เล่าเรื่องในเรื่องของ part การเงินได้เลยพี่อนาคตเนี่ยธนาคารอ่ะ เมื่อ10ปีที่แล้วดอกเบี้ยธนาคารเป็นแบบนี้ ปัจจุบันดอกเบี้ยธนาคารเป็นแบบนี้อนาคตดอกเบี้ยธนาคารเป็นแบบนี้พวกเราเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมีเรื่องเล่ามากมายที่เราจะแบบ สามารถที่จะแบ่งปันให้กับลูกค้าฟังตามความชำนาญของเราแล้วเป็นการเล่าแล้วให้ลูกค้ารู้สึกคล้อยตามเล่าเรื่องชีวิตคนหลังเกษียณก็ได้ข้อมูลสถิติของคนหลังเกษียณเนี่ยใน100คนมีแค่5คนเท่านั้นที่เกษียณแล้วสบายเราจำแผนภาพตัวสามเหลี่ยมคนข้างบนเกษียณแล้วรวย4คนเกษียณแบบทรงๆก็คือไม่ลำบากแต่ก็ดูแลคนอื่นไม่ได้ที่เหลืออีก 95% ข้างล่างอะค่ะเกษียณแล้วลำบากมาก เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ถ้าพี่เลือกได้พี่อยากเป็นคนกลุ่มไหนเนี่ยอันนี้คือทักษะการเล่าเรื่องแฟกต์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แท้จริงเพราะฉะนั้นต้องไปทำการบ้านต้องไปศึกษาเรื่องที่ท่านสนใจเอาให้รู้จริงแล้วก็เตรียมบทในการเขียนในการพูดเพื่อที่จะเล่าได้อย่างมีอรรถรส
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้เห็นตัวอย่างการเล่าเรื่องประกอบการขายโดยใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า พวกเราจะเห็นว่าข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราให้เราเลือกในสิ่งที่เราสนใจเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพ ข้อมูลเกี่ยวกับโรคร้ายแรง ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการเงินเรื่องของภาษีต่างๆ เหล่านี้พวกเราสามารถหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมมาเรียบเรียง แล้วก็ฝึกซ้อมพูดให้อย่างเป็นธรรมชาติ ขอให้เราสนุกแล้วก็มีความสุขกับการฝึกพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ